ชมครับดูมะเขือครับ กำลังออกลูกเลยครับ ลูกอย่างเยอะเลยครับผม นี่ครับ มะเขือกำลังจะติด ติดดอกออกผลนะครับ อันนี้ถั่วฝักยาวครับที่พ่อเพลินปลูกไว้นะครับเนี่ยครับ ยาวเป็นศอกเลยครับ กำลังสวยเลยครับกำลังสวยงามเลย ปลูกไว้กินเองครับ ไม่ต้องใช้สารเคมีนะครับ ใช้ฮอร์โมน เร่งดอกเร่งผลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพริกครับ พริกปลูกไว้เองเหมือนกันครับ ก่อนอื่นนะครับเราไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาดูอุปกรณ์ของเราก่อนนะครับ ลำดับที่หนึ่งครับ ไข่ครับ ลำดับที่สองครับนมเปรี้ยวครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับนมเปรี้ยว ผงชูรสครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้เหมือนกันนะครับ ลำดับที่สี่ครับน้ำตาลทราย ก่อนอื่นนะครับเรามาตอกไข่ก่อนนะครับ เปลือกไข่นี่อย่าทิ้งนะครับมีประโยชน์นะครับ ตีนะครับ ตีไข่ให้ละเอียดก่อนนะครับ เมื่อเราได้ไข่นะครับ เราก็มาตีนะครับ เนี่ย ไข่นี้จะมีจะมีโปรตีนนะครับ ช่วยเร่งรากเร่งดอก เร่งผล น้ำตาลทรายนะครับ น้ำตาลทรายสองช้อนโต๊ะครับ ผงชูรสครับ โมโนโซเดียมกลูตาเมตนะครับ ช่วยเร่งรากเร่งดอกเร่งใบ ช่วยให้พืชผักโตเร็วสวยงามนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะครับ นมเปรี้ยวครับ นมเปรี้ยวก็จะมี จุลินทรีย์ครับ เลคโทบาซิลลัสนะครับพาราเซน เซอิ ที่มีชีวิตอย่างน้อยเก้าล้านตัวนะครับ เก้าพัน ล้านตัว สองช้อนโต๊ะครับ เมื่อเสร็จแล้วครับ ตีให้เข้ากันเลยครับ ผสมให้เข้ากัน เมื่อเข้ากันแล้วครับ ใส่นะครับ ใส่ในขวดพลาสติกทิ้งไว้สามวันนะครับ เมื่อเราทำเสร็จแล้วครับ เขย่าครับ เก็บไว้ในที่ร่มครับ สามวันนะครับ ค่อยนำมาใช้ แล้วก็คลายฝาทุกวันทุกอาทิตย์นะครับ เพราะว่ามันจะมีแก๊สอยู่ข้างใน เพราะว่ามันจะทำให้ระเบิดได้นะครับ ขวดพลาสติก เราควรคลายฝาออก อาทิตย์ละครั้งนะครับ เสร็จแล้วครับผม ฮอร์โมนไข่ เร่งดอก เร่งผล พืชผักสวยงามโตไว ใช้ได้กับถั่วฝักยาว มะเขือ พริก ได้หมดครับ ถ้าเป็นพืชผักนะครับ ดอกไม้ก็ใช้ได้ครับ เดี๋ยวเราไปไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ อันนี้นะครับ ที่พ่อเพลินทำเสร็จไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปไปลดกันเลยนะครับ อันนี้จะเป็นน้ำนะครับ ยี่สิบลิตร เราใช้ฮอร์โมนไข่ของเรานะครับ สองช้อนโต๊ะนะครับ คนครับ คน คนให้เข้ากันเลยครับ ไปเลยครับ ไปลด
พืชผักของเราได้เลยครับ
อันนี้จะเป็นขี้เถ้านะครับ ผงขี้เถ้า อันนี้พ่อเพลินก็จะโรยไว้รอบๆครับ รอบๆโคนต้น เพื่อจะไล่มด ไล่แมลง ไล่เพลี้ย ไม่ให้มาเกาะกินถั่วของเราได้นะครับ ขี้เถ้านี่ก็หาหาได้นะครับ จาก ครัวเรือนของเรา หรือว่าตามร้านค้าที่เขาพวกเขาขายไก่ย่างนะครับ คุณผู้ชมคงคงจะเห็นนะครับ อันนั้นเขาไม่ใช้เขาจะทิ้ง เราขอเขามาได้นะครับ เอามาใช้ประโยชน์ได้นะครับ รดเลยครับ รดโคนต้นเลยครับ รอบๆโคนต้นเลยครับ จะใช้ฝักบัวรดก็ได้นะครับ พริกก็รดได้ครับพริก จะเป็นมะเขือ มะเขือครับ รดได้เหมือนกันครับ คุณผู้ชมเห็นไหมครับผม ถั่วฝักยาว อันนี้กำลังออกดอกนะครับเนี่ย กำลังออกดอกนะครับ อันนี้ก็ก็เป็นพวงเล็กๆอยู่ ไม่มีสารพิษด้วยครับ เสร็จแล้วครับ สูตรนี้ง่ายๆเลยนะครับ คุณผู้ชม คุณผู้ชมลองนำไป ไปใช้ดูนะครับ นี่ครับฮอร์โมนไข่ เร่งผักเร่งพืชผล ดอกให้โตไวนะครับ ใช้สูตรนี้เลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด ซับสไครบ์ พ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ ถ้ามีคลิปดีๆพ่อเพลินจะทำอีกนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ อ๋อพ่อเพลินลืมบอกไปว่า ถ้าคุณผู้ชมทำเสร็จแล้วนะครับ คุณผู้ชมเขียนชื่อติดไว้เลยนะครับ ว่าเป็นอะไร ทำวันไหน อันนี้จะเป็น ฮอร์โมนนะครับ พ่อเพลินจะเขียนไว้ ฮอร์โมน นม ฮอร์โมนไข่นะครับ เขียนว่าฮอร์โมนไข่ ทำมันที่สองนะครับ ที่สองเดือนสามนะครับ ขีด หกสี่ เนี่ยครับ